ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เรื่องภาวะผู้นำในสถานการณ์ต่างๆมีความสำคัญ ที่มีคำพูดเป็นหนังจีนที่พูดกันว่าวีรสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ สถานการณ์เล็กในกลุ่มชนเล็กๆก็ต้องหาวีรบุรุษในในแบบต่างๆสถานการณ์ใหญ่ก็มีวีรบุรุษในสถานการณ์ใหญ่ ที่เรามีวีรบุรุษของบ้านเมืองเรานั้นนะ เราพูดถึงแต่นักรบ เราไม่ไม่ได้พูดถึงหมอ เราไม่ได้พูดถึง เอ่ออะไร ยาเราไม่ได้พูดถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้เลย เราพูดแต่คมหอกปลายดาบเท่านั้นเอง แต่ความจริงไม่ใช่ วีรบุรุษอาจจะมาในรูปแบบใดก็ได้ แต่ว่า ถ้าวีรบุรุษที่เป็นนักปกครอง ซึ่งปัจจุบันนี้ โลกมีนักปกครอง นักปกครองที่เป็นวีรบุรุษเขาทำยังไง ฟังมากๆต้องฟังเยอะๆ public hearing เราจะฟังแต่เสียงสรรเสริญ พระเจ้าพระเจ้าท่านตรัสว่าปรโตโคสะกับโลกวัชชะ ฟังเสียงที่เขาพูดกันสิ ถ้าฟังไม่ได้ก็ต้องออกสืบหา แบบพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านไป ฟังเสียงชาวบ้าน ชาวบ้านเขาพูดยังไงเขาอยู่กันยังไง เราทรงปลอมพระองค์ไป ปลอมพระองค์ไป ไปดูสารทุกข์สุขดิบของเขา แล้วก็ ระวังเรื่องการเท็จทูล เป็นผู้ใหญ่ให้ระวังหู เป็นผู้น้อยให้ระวังหัว ให้จำเอาไว้นะ เป็นผู้ใหญ่ระวังเด็กมันเป่าหู เด็กคืออายุน้อยกว่าก็มีท่าน เด็กโดยตำแหน่งก็มี เป็นผู้น้อยระวังผู้ใหญ่ปั่นหัว เพราะฉะนั้นปรโตโคสะ ที่พระท่านใช้อยู่ปัจจุบันนี้ กับโลกวัชชะเขาติเตียนเรื่องอะไรอย่าไปโกรธเขา ก็เราผิดต่อเขาวัชชะแปลว่าโทษ เป็นโทษ ถ้าเราฟังมากๆแล้วนะฮะ แล้วก็เก็บการฟังคิดใคร่ครวญมากๆนำสิ่งนั้นมากลั่นกรอง ถ้าเราไม่ใคร่ครวญเลย เราก็ผิดพลาด และความผิดพลาดในฐานะเป็นนักปกครอง ไม่ว่าจะระดับไหนก็ตาม มันจะเกิดความผิดพลาดเราจะอยู่ไม่ได้ อาตมาก็มีคนวิจารณ์มา หลักการนี้ ที่เขียนมาท่านทั้งหลายได้ได้ได้ฟังเนี่ยที่พูดเนี่ยเพราะเป็นหลักการของการบริหาร เพราะฉะนั้นนะฮะ เราไม่มีปรโตโฆสะคือ public hearing ไม่มาฟังโลกวัชชะชาวโลกติเตียน ความสิ้นสภาพของเรามันจะเกิดขึ้น เขาเรียกฆ่าตัวตายในภาวะผู้นำ